สวัสดีทุกท่านด้วยนะจ้านะฮะท่านกำลังรับชม Koonguy Channel นะกลับมากันต่อกับอ่า Watch Dog Online Hacking นะฮะอ่าโอเค หลังจากที่ episode ที่แล้ว โอ้โห แม่งแฮกคนอื่นได้มันศาสตร์นะฮะ <laughs> ต้องใช้คำนี้เลยครับว่ามันสุดๆ <laughs> โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปแฮกชาวบ้านกันต่อนะฮะอ่าโอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงไปกันเลยดีกว่านะครับปะเข้าโหมดออนไลน์กันไปเลยนะฮะ ปะ online hacking นะครับมานะครับก็ หลังจากนี้ก็ มารอดูกันนะฮะว่าจะมีใครไม่แฮกหรือเปล่านะรู้สึกช่วงนี้คนเล่น Watch Dogs เยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย นะฮะเพราะว่าเขาบอกว่า wait time เนี่ยแค่หนึ่ง min เองนะฮะก็คือรอแค่หนึ่งนาทีเองนะครับคืออย่างต่ำเนี่ยมาเป้าหมายของเรานะครับก็คือทเวนสามห้าเจ็ดนะทเวนทเวนมาไปกันเถอะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะว่าเราจะแฮกได้หรือไม่โอ้โหเขาอยู่จุดที่เราอยู่เลยครับไม่ห่างไกล <laughs> โอเค เราต้องขับดีๆนะฮะอย่าให้รถเรา เราพังนะฮะ ลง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 ผมว่าเราลงไปเนียนๆดีไหมดีกว่าเออ <laughs> ลงไปเนียนแฮกเนี้ยเออเปิดมือถือไว้ด้วยนะฮะอ่า เดี๋ยวเผื่อแม่งเจอกันเฉยอะไรอย่างเงี้ยแย่เลยนะเฮ้ยเหมือนมันมาแอบอยู่ตรงจุดหน้าจุดกบดานเฮ้ย เดี๋ยวมีกล้องไหมแถวเนี้ย มีกล้องไหมแถวเนี้ยไม่มีนะฮะ ไม่มีนะฮะผมก็ต้องแฮกอย่างนี้เอาเองนะฮะ โอเคผมแฮกได้แล้วนะฮะ <laughs> เพราะฉะนั้นผมจะค่อยๆเดินไปนะฮะค่อยๆเดินค่อยๆเดินนั่นแหละนั่นแหละเหมือนเหมือนมันจะเริ่มเอ๊ะเอะใจเอ้ยเหมือนกูโดนแฮกหรือเปล่าวะ <laughs> นะฮะคือบางทีถ้าโดนตคนโดนแฮกเนี่ยเขาจะทำ activity ไม่ได้ครับบางอย่าง เช่นอาจจะ save เกม save เอ๊ะมันมัน save อัตโนมัติเนาะอย่างเช่นจะเล่น mission บาง mission เนี่ยก็เล่นไม่ได้อะไรเงี้ยฮะเพราะว่ามันโดนแฮกอยู่มันก็จะขึ้นว่าให้คุณโดนแฮกอยู่นะอะไรประมาณนี้อ่าเฮ้ยนี่มันจุดที่แล้วที่เราแฮกชาวบ้านเลยดีกว่า <laughs> ไอภารกิจสุดท้ายแล้วอะ <laughs> เอ้ยอย่างนี้มันก็ work ว่ะ ถ้างั้นปะ ปะ <laughs> เราแฮกที่นี่แหละครับ เฮ้ยขึ้นแล้วลิฟต์ ลิฟต์ เออ <laughs> เฮ้ยไปแอบจุดเดิมเร็ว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 มันจะมาแล้วเร็วโอ้โหลิฟต์ก็ขึ้นช้าจัง อ่าเนี่ยแหละ <laughs> เฮ้ยมันมาแอบตรงนี้แม่งหา <laughs> โอ้โหคลิปที่แล้วแม่งมาตรงนี้คราวนี้ก็ตรงนี้อีกนะฮะอ่า คราวนี้เนียนไหมก็เนียนนะ <laughs> โอเคเราไปดูตรงนู้นกันดีกว่านะรอดูเป้าหมายของเรามากันนะ <laughs> โอ้เย่ เฮ้ยเหมือนจะได้เห็นประกายแสงรถนั่นไงนั่นไงทางนั้นนะทางนั้น เราต้องไปหากล้องทักทายเขานะฮะเราจะไปทางกล้องทางไหนดี เอ๊ะ <laughs> เดี๋ยวเขาก็เดินมาทักทายเราเองครับนะรอให้เขามาก่อนนะฮะแล้วเราก็จะทำการ หา แฮกอะไรทักทายเขานะครับไปพลางๆ <laughs> โอเคนะครับเป้าหมายน่าจะอยู่แถวแถวแถวไหนวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันแรกแรกเห็นเหมือนมีรถมาอยู่ตรงนี้นะแต่ถ้ามีรถมันต้องขึ้นว่าเป็นสีมันต้องชื่อชื่อคนดิ <laughs> อ่ะโอเครอรอกันครับรอรอรอ <laughs> มา ฉันมีความสุขนั่นไงนั่นไงนั่นไงไฟไฟรถไฟรถ <laughs> เห็นได้เห็นได้ตะเกีย มาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่นไง <laughs> น่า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 ชัดเลย นะฮะ นั่นแหละต้องล่อก่อนล่อก่อนล่อก่อน <laughs> เฮ้ยแอบเนียนขึ้นไปเหมือนแบบเฮ้ยกูขึ้นไปด้านบนนะอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละกำลังขับรถมาหาฮะนะครับทเวนโอ้โหขับรถเข้ามาเลยนะ ไม่ห้าวทำไม่ได้นี่ฮะไม่ห้าวทำไม่ได้ <laughs> อ่าเราจะแฮกกันอย่างไรดี นี่แหละ <laughs> ใช้เสียงหลอกล่อนะใช้เสียงหลอกล่อเอ๊ะเขาไม่ขึ้นมาว่ะน่าจะไปทางนั้นนะฮะถ้างั้นมา เนี่ยแหละ <laughs> เราจะใช้บรรยากาศให้เหมือนอยู่ในหนังสยองขวัญนะฮะ โอ้โห อยู่ๆโผล่มาข้างๆนี่ฮาเลยนะ น่า <laughs> เราต้องล่อให้ไปทิศทางให้ไกลก่อน <laughs> นะเฮ้ยเอาลิฟต์ลงเอาลิฟต์ลง อ่า <laughs> ไม่ได้งงเฮ้ยอยู่ตรงไหนกันแน่วะอะไรอย่างงี้นะศัตรูนะฮะอ่า เขาก็กำลังเดินหาอยู่ด้านล่างแหละนะครับเชื่อผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ <laughs> ตะกี้เหมือนศัตรูจะใช้กล้องตรงนี้แฮะ นั่นไงนั่นไง เฮ้ยไอ้หนุ่มใจเย็น <laughs> ไอ้หนุ่มนะใจเย็นเอ้ยมันเห็นผมแล้วเปล่าวะ <laughs> เพราะมันแฮกมันทางเนี้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีแววว่ะเฮ้ยมีแววว่ะ <laughs> แผนเดิมจะ work ไหมแผนเดิมจะ work ไหม <laughs> โอ้โหใกล้เผาขน <laughs> โอ้ โอเคคือแบบอีกนิดเดียวเองอะ โอ้ยอีกนิดเดียวก็โดนแล้วฮะโอ้โหแฮกเสร็จพอดี โอ้ผมไม่ได้ดูด้วยไงว่ามันแฮกกี่เปอร์เซ็นต์แล้วตะเกียโอ้ยโอ้โหต่อมานะฮะเป้าหมายเราชื่อว่าออสกี้แล้วกันเรียกว่าซุกี้นะฮะไปกินซุกี้กิน เอ็ม เค อร่อยดีเรากินขี้ไม่ใช่ละมา โอ้เป้าหมายของเรานะฮะซุกี้นะฮะ <laughs> ซุกี้เลยนะฮะ ซุกี้ยาคีมากำลัง หนีตำรวจอยู่อย่างสนุกสนานนะเราจะขับรถไปนะครับ โอ้โหแม่งขับเกมนี้ต้องพูดเลยว่าขับรถลำบากจริง <laughs> โอ้โหคือไม่ได้โม้นะเว้ยแต่ผมเล่นพวกเกมอะไรต่างๆผมขับรถเซียนมาก <laughs> โอ้แต่มาเกมนี้แม่ง <laughs> อยากร้องไห้ครับจริงๆนะฮะ โอเคไป <laughs> โอ้ย ทางแม่งขับยากจริง <laughs> ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เชี่ย ศัตรูมันอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย อย่างนี้ถ้ากับว่าถ้าเราไปแฮ็กเนี่ยคือมันรู้นะเฮ้ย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 มันกำลังจะขับกลับมาเฮ้ยเปิดมือถือโอ้ไม่ทัน ลงรถทั้งนั้นลงรถลงรถลงรถไว้ ลงรถไว้ครับลงรถไว้ นั่นแหละ <laughs> มันว่ายไปทางไหนว่ายไปทางนู้นโอเค โอ้โหคนอะไรขับรถล่วงสะพาน <laughs> อ่า มีกล้องไหมเนี่ย ไม่มีเลยนะฮะ โอเคโอเค มันแฮกไม่ได้แบบมันไม่มีกล้อง <laughs> อ่าต้องอยู่ในมุมที่เราเห็นนี่ไง เสร็จเสร็จโจร <laughs> ทีนี้โจรก็ไปแอบนะฮะเราจะใช้แผนไหนดีคราวนี้ ผมว่าเราใช้แผนอ่า <laughs> นี่เดี๋ยว <laughs> ตรงนี้ตรงนี้แอบด้านล่างนี่แอบได้ไหม ไม่ work ว่ะ แอบได้ไหมเนี่ยไม่น่าจะรอดนะฮะ <laughs> อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปแอบในจุดที่มีผมคิดว่ามันผมสบายใจที่สุด <laughs> อ่าทางศัตรูตรงนู้นก็จะงงนะฮะเอ้ยมันโดนแฮ็กได้ไงวะอะไรอย่างเงี้ยอ่า โอ้โหมันไม่ work เลยว่ะแต่ละจุด เอาไงดี <laughs> เหลือยี่สิบวินะฮะเหลือยี่สิบกว่าวินะครับรีบตัดสินใจรีบตัดสินใจรีบวิ่งไปให้ไกลที่สุดก่อนดีกว่าถ้างั้นนะฮะแล้วค่อยไปคิดกันอีกที <laughs> อ่าโอเค เฮ้ยหรือว่าเราจะแอบในรถมีคน request มานะครับว่าอยากเห็นอ่าเล่นแบบแอบแอบข้างๆมันเลยแบบเดินสวนกันเลย อ่า <laughs> เดินสวนเหรอเออน่าสนใจนะนะครับเฮ้ยเฮ้ยมันไปไกล <laughs> อากรรม ศัตรูมันมันมันขับรถไปไกล <laughs> โอ้ไม่ทัน <laughs> โทษโทษขออภัย <laughs> อ่าโอ้โหกำลังคิดอยู่เลยนะเออเออเดี๋ยวเรามาเอางี้ดีกว่าเราไปเดินอยู่ใกล้ๆศัตรูเลยแล้วเรากดแฮกเออ น่าสนใจนะนะครับเป้าหมายของเราต่อมาชื่อว่าอ่า แทนแซดวูฟนะแทนซีวูฟ นะครับก็เรียกว่าวูฟเลยกันนะฮะหมาป่าหมาป่า <laughs> อ่านะครับ หมาป่าน้อยตัวกอยใจ <laughs> มา เราไปกันเลยดีกว่าครับ โอ้โหไม่ขับรถไวเหมือนกันนะเนี่ย คือพยายามจะชนให้น้อยที่สุดนะเดี๋ยวเราคือโอ้ <laughs> อย่างที่บอกครับรถเกมเนี้ยแม่งขับโคตรยาก <laughs> คือ จี ที เอ ว่าขับยากเลยด้วยไปขับเกมเนี้ยโอ้โหแม่งนรกแดกครับ <laughs> โอ้ย <laughs> แล้วรถบนถนนเอลขับไม่เป็นมิตรเลย <laughs> โอเค ไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขับถ้าขับด้วย speed นี้น่าจะตามทันอยู่โอ้โหถ้าไม่มีไอ้พวกบ้านี่มาขวาง <laughs> โอ้จะไปรอดไหมเนี่ยคลิปนี้ <laughs> เออมาขับตามต่อไปนะฮะ นี่ครับเร็วที่เร็วไป โอเค นิ่งไว้นิ่งไว้นิ่งไว้ลูกนิ่งไว้ <laughs> เฮ้ยแม่งแม่ง <laughs> ตะกี้เหมือนเครื่องแรกคิดว่ามันรู้ตัวตนผมนะไม่มันไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวเราจะอ่าแอบข้างๆเหรอ เฮ้ยไม่เอาอ่ะ <laughs> ผมว่ามันไม่หามันต้องไปหาที่แอบอะจริงๆแล้วให้ศัตรูมางมหาเอา <laughs> เฮ้ยตรงเนี้ย work ว่ะแถวเนี้ย work ครับแถวนี้ work เฮ้ยศัตรูมันเริ่มหนีไปไกลแล้วนะฮะมาเริ่มตรงนี้เลยครับแฮกตรงนี้เลย <laughs> เนี่ยแหละเดี๋ยวเรามาแอบบนชานชาลากันนะฮะเอาไงดีเอาไงดีเราจะแอบบนไหนดีอะ แอบตรงไหนดี แอบตรงไหนดีอะ <laughs> นึกไม่ออกเลยนะนึกไม่ออกเลย เอาไงดี <laughs> แอบตรงไหนดีช่วยคิดหน่อย <laughs> คนดูบอกเออกูคิดได้แล้วมึงจะแอบตามที่กูคิดไหมล่ะนะฮะเนี่ยเนี่ย เราปีนมาแอบบนหลังนี้ นอ ความคิดดีว่ะ <laughs> ความคิดดีว่ะ <laughs> เฮ้ยแล้วมีกล้องไหมโอ้มีด้วย <laughs> โอ้โหไม่โคตรเนียนจริงๆนี่นี่ศัตรูอยู่นี่โอ้โหมันไม่มีอะไรเนียนไปกว่านี้แล้วคุณจริงๆ มันไม่มีอะไรเนียนไปกว่านี้แล้ว หยุดรถไฟด้วย หยุดรถไฟด้วยให้มันเดินอ้อมเอา โอ้โหเดินอ้อมไกลเลย นะฮะ มา อยากเข้ามาก็เข้ามาครับนะฮะ ทันทีที่ศัตรูขึ้นบนรถไฟไปใช่ไหมเดี๋ยวเรากดให้รถไฟแล่น คือรถไฟปุ๊บกดรถไฟแล่นปั๊บน่าจะฮาเลยนะเนี่ย โอเคศัตรูก็ต้องหาแล้วต่อไปครับนะฮะ มาดูกันเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผม เห็นคนโดนรถไฟกระแทกร่วงไหม ไอ้ตะกี้เห็นคนโดนรถไฟกระแทกว่ะ เฮ้ยคือเห็นชื่อมันเลยใช่ไหมบินแบบฟิวลงไปด้านล่างนะฮะ เออเออใช้ได้ว่ะแผนนี้ เออที่นี่แม่งอยู่ได้วะ ชานชาลานี้แม่งอยู่เป็น ป่านนี้ศัตรูคงหัวร้อนเลยนะฮะจริงๆแม่งจะต้องรีบหาศัตรูยังจะต้องมาโดนรถไฟชนอีกเหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ นะครับ <laughs> โอเค เฮ้ยตรงนู้นมีกล้องตรงนู้นมีกล้องอีกตรงนู้นมีกล้องอีกอ๋อดูดิ ศัตรูกำลังกลับมาหรือไม่ <laughs> โอ้ศัตรูคงเข็ดแล้วล่ะครับนะไม่กล้าห้าวนะฮะ ห้าวผิดคนไงอ้าวแม่งเจอเราแล้ว <laughs> โอ้อ๋อ <laughs> มันไปอยู่ด้านล่างมันเลยเห็น <laughs> ศัตรูมันคงคิดในใจเหยียดแม้ม <laughs> ไปแอบตรงนั้นทำไมเนี่ย โอ้โหคือถ้ามันไม่ตายมันก็ไม่เห็นครับ โอ้แต่เราแอบเนียนแล้วจริงๆ ถ้ามันไม่ตายมันก็ไม่เห็นจริงๆ มาฮะเล่นต่อครับเล่นต่ออีกสักสองคนแล้วกัน <laughs> โอเคระหว่างนี้ก็เดินเนียนดู เดินดูชีวิตชาวบ้านกันไปนะฮะ อืม โทรศัพท์โทรศัพท์คนนี้ลงทะเบียนโดยบลูมนะฮะ แล้วก็มีอาชีพส่งพิซซ่าด้วย <laughs> อ่า โอเคโหดูพิซซ่ารายได้คนขายพิซซ่าบ้านเขาสิครับนะฮะหมื่นเก้าดอล <laughs> ส่งพิซซ่า โอเคเป้าหมายต่อมาเราชื่อว่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าโอ้ นะครับโอ้โหนะครับระดับการแฮ็กนะครับปานกลางนะฮะอุ้ย โหนี่มันลำบากเหมือนกันนะเนี่ย ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยนะครับโอ้โหอยู่ในหมู่บ้านเลย
Town. We need you to hack them and install a back door for us.
โอเค ผมจะใช้กล้อง มีกล้องไหมแถวนี้ไม่น่าจะมีนะฮะ ไม่น่าจะมีกล้องให้ใช้ง่ายๆ โอเคศัตรูไม่รู้ว่าแคมป์เล่นหรือ โอเคศัตรูกำลัง <laughs> จะทำกิจกรรมอะไรสักอย่างนะน่าจะทำกิจกรรมอะไรสักอย่าง โอเคตอนที่เริ่มรู้ตัวแล้วฮะว่าเอ้ย กูไม่ได้หรอทำไมมามาแอบบนนี้มันสิ้นคิดสุดๆเลยนะ แล้วหนึ่งไปอยู่ด้านในได้ไหมอยากไปอยู่ด้านในงั้นอะ <laughs> อยากไปอยู่ด้านในเนี่ยเออปีนขึ้นมาปีนขึ้นมา นั่นแหละอยู่ในเนี้ย แล้วก็แอบแอบกดโซซี มันเข้าไปไม่ได้หรอ <laughs> อยากให้ลงให้ลึกกว่านี้ โอ้โหไปตรงอื่นก็ได้ <laughs> ไปตรงอื่นก็ได้ <laughs> โอเคไปตรงไหนดีอะ ไปตรงไหนดีอะ โหตรงนี้มันก็นี่เหมือนกันนะ เอด้านหลังนี้ที่ไม่ค่อยมีให้แอบนะฮะ มาเวลาจะหมดแล้วเวลาจะหมดแล้วเริ่มตรงนี้เลยก็แล้วกัน อ่า เนี่ยเนี่ยแหละเนี่ยแหละเออ <laughs> วันนี้เราจะต้องมีการขยับเคลื่อนย้ายกันนิดหน่อยนะฮะ <laughs> อ่า มามาหาศัตรูกันดีกว่านะครับ Camera อ่า and camera นะครับ นี่มาแล้วมาแล้วโหศัตรูที่เชื่อมกล้องเลยนะ ชิบหายแล้วศัตรูมาใกล้เลยว่ะ โอเค เราต้องระวังไว้ <laughs> วันนี้จะเล่นเราจะเล่นแบบวิ่งไล่จับนะฮะทันทีที่ศัตรูมาใกล้เราจะไปทันทีนะฮะเราจะเล่นแบบวิ่งไล่จับ นะครับ เราจะเล่นแบบวิ่งไล่จับไม่รู้ว่า work ไหมนะ <laughs> เฮ้ยนั่นไงมันมันใช้กล้องมันใช้กล้อง มันใช้กล้องครับมันใช้กล้องเห็นไหมเอ๊ะฉลาด <laughs> ฉลาดรู้ฉลาดคิดนะฮะ <laughs> เอ๊ะถ้าเราแอบตัวเนี้ยโดนไปแล้ว จริงๆ โอเค กล้องยังอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับยังไม่โดนอะไรนะ อุ้ยหวาดเสียว <laughs> เหมือนอยู่ในหนังสยองขวัญเลย เฮ้ยมีการใช้ปืนยิงเรียกว่ะ <laughs> เฮ้ยพ่อพ่อหนุ่ม <laughs> เอางี้ดีกว่านะฮะเราไปแอบตรงจุดที่เขาอยู่ตะกี้ นี่ <laughs> ศัตรูอยู่ตรงไหนเราก็ไปแอบตรงนั้นนะครับนะฮะล่าสุดอะ <laughs> เฮ้ยด้านหลังนี้เราจะโดนกล้องเล่นไหมไม่มีโอกาสนะไม่มีทางนะครับไม่มีทาง ระวังแค่ว่ามันจะมาสองทางนี้พอ <laughs> บนฟ้าคงไม่มาระวัง อ่า เฮ้ยจะแปดสิบ เชี่ยแม่งโดนแจมสัญญาณว่ะ คนนี้เล่นเป็น <laughs> คือแจมสัญญาณเนี่ยมันจะทำให้อ่าการแฮ็กเราถูกระงับไปชั่วคราวนะฮะ เอางี้ดีกว่าถ้ามันแจมสัญญาณผมผมก็ตัดไฟแม่งเลย <laughs> เออแค่นั้นแหละระหว่างนี้คือศัตรูจะใช้เวลาในการยื้อนะในการหานะครับ โอ้ยมันอยู่นั่นไง โอเคหาต่อไปลูก <laughs> งมต่อไปนะลูก <laughs> พ่อจะรอลูกอยู่เนี้ยลูก เดี๋ยวมาใช้ระเบิดนิดนึงด้วยกันใช้ระเบิดนิดนึงระเบิดอะไรดีเฮ้ยมีไอ้นี่ <laughs> เขาเรียกอะไรมันเป็นเหมือนตัวล่อเสียงฮะ <laughs> โยนไปแล้วมันจะมีเสียงล่อเออเอาระเบิดหน่อยแล้วกัน มันต้องมีระเบิดที่มัน <laughs> อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ๊ยอุ้ยมันเชี่ยระเบิดแม่งมาถึงตรงนี้เนี่ย ระเบิดแม่งมาถึงตรงนี้เนี่ยอย่าทำไปเล่นไป <laughs> โอ้ยระเบิดมาโคตรไกลเลย <laughs> ระเบิดมาโคตรไกลเลย เจ๋ <laughs> ยิงทักทายนะฮะโอ้โหเกือบไปแล้วโอ้โหที่นี่แม่งระเบิดภูเขาเผากระท่อมจริง โอเคไปเราไปแฮกเป้าหมายต่อไปกันดีกว่านะฮะ <laughs> ถือว่าสนุกดีนะครับเนี่ย มาอีกสักสองคนเนาะนะฮะกำลังติดลมติดลม <laughs> นะฮะอ่ะโอ้ต่อมานะครับอ่า ซี พี ที Chaos อี เอ็ม พี นี่ชื่อซะโหดเลยนะนะครับฝีมือจะโหดตามชื่อหรือเปล่าดีนะฮะ นี่ครับเขาจะโดน เขาจะหาเราได้หรือไม่นะหรือเขาจะโดนแฮกนะติดตามชมกัน <laughs> เฮ้ยเฮ้ยผมอยากมาแอบในร้านเสื้อผมเห็นมีร้านเสื้ออยู่ขวามือเนี่ย เดี๋ยวเรามาแอบในร้านเสื้อกัน โถเว้ย ต้องขับสวนเลนนะฮะ ถอยสิ <laughs> รถแม่งขวางกันจังเลยนะฮะ อย่างที่บ่นนะฮะ <laughs> เกมนี้ไม่ขับรถยาก <laughs> โอเคปะ นี่ไงเนียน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 ไว้เนียนเนียนไว้เนียนเนียนไว้ เนียนเนียนไว้ เนียนเนียนไว้ลูกเนียนเนียนไว้เลียงเลียงไว้เลียงเลียงไว้ เนียนเนียนเลียงเลียงไว้ หลอกไว้หลอกไว้เป็น เอ็น พี ซี อ่า คงไม่เชื่อสายตาตัวเองนะฮะอ่ะขับไปเถอะลูกขับไปขับไป นี่แหละเราจะให้เวลามันนะฮะในการสับสนนะฮะ หก ห้าสี่ สาม สองหนึ่งแฮก <laughs> ดูนี่จะลงมาไหม <laughs> ถ้ามันลงมาแล้วเอาปืนยิงเรานะเว้ย <laughs> เอาดิแล้วแต่นะ <laughs> หนีสิรออะไรอยู่ หนีสิลูกรออะไรอยู่ หนีสิ โอ้โหแบบชนเราอย่างมั่นใจนะอาจจะรอดูนะฝีมือเออฝีมือเออกับชื่อนะอย่างที่ผมบอกนะชื่ออย่างเท่นะฝีมือจะนุบตามชื่อหรือเปล่า โถเว้ย ผมเผลอออกมานอกอาณาเขตนะฮะ เจ็ด หก ห้าสี่ สาม สองหนึ่งเออ <laughs> ลุ้นฮะโทษโทษ เนี่ยเนี่ยแหละแอบตรงนี้แหละเนียนที่สุดแล้ว เฮ้ยไม่ได้หรอก โถเว้ย <laughs> อาณาเขตแม่งไกลลงเรื่อยๆ <laughs> อู้เซ็งเลยนะฮะเซ็งเลย <laughs> โอเคถ้าศัตรูเดินมาตรงนี้เราเห็นปะวะไม่เห็น <laughs> โอ้โห นี่เราต้องเรียกแบบเล่นแบบเป็นเราต้องเล่นเป็นถ้ามันมาทางเนี้ยมันมาวิ่งมาทางเนี้ยเราจะออกแอบไปทางนี้ถ้ามันมาจากทางนี้เราก็จะแอบไปตรงริมนี้ <laughs> ผมไม่รู้นะว่ามันรู้หรือเปล่าว่าผมเป็น player <laughs> ที่มาแฮกมันนะ <laughs> ผมไม่รู้นะฮะว่าเขารู้หรือเปล่าว่าผมเป็น player หรือเปล่าแต่ว่ามันหามากเลยที่ว่าคือชนเล่นเนี่ยชนเป็นขนมเล่นเลย <laughs> นะฮะกลับล่าไม่ได้นะฮะ มาดับไฟหน่อยแล้วกัน <laughs> ปิดประตูใส่ก่อนจะเข้ามุ้งนอนคิดถึงใบหน้า ดับไฟดับไฟไปฮะ โอ้โหมันคงเสียดายอะ <laughs> นะฮะคงเสียดายครับเป็นผมผมก็เสียดายอ่ะอีกนิดเดียวเองนะฮะ อ่า อ๋อนึกว่าขับรถมาโหตกใจหมด แม่ไม่โผล่เลยเว้ย ระเบิดรถเล่นรอก็ได้ งานอดิเรกเยอะ ชิบหายปักซะใกล้เลย <laughs> ปักซะใกล้เลยหยิบมา
Oh God.
เอ
I'm getting out of here.
<laughs> เดี๋ยวเราระเบิดรถเล่นรอครับนะฮะ <laughs> เดี๋ยวไม่รู้ครับ อุ้ยตกใจหมด <laughs> อุ้ยหัวใจจะวายนะฮะ เอ็น พี ซี ไม่มาเหรอโอ้โห <laughs> ตะกี้แต่จริงๆนะตะกี้โคตรวัดใจเลยมาเราเราไปวัดใจมั่งนะฮะ เฮ้ยต้องกลับไปในในอาณาเขตเราโหเสียดาย <laughs> จะออกไปท้าทายสักหน่อยไม่ได้นะฮะเขาไม่มา <laughs> โอเคเรียบร้อยมา <laughs> เราไปแฮกคนสุดท้ายต่อดีกว่าครับนะฮะอ่า แม่คนสุดท้ายแล้วของคลิปนี้นะฮะ <laughs> โอ้โหประสบการณ์การเจอแต่ละคลิปในคลิปนี้นะแม่งแต่ละอันนี้ <laughs> ไม่เต็มบาททั้งนั้นนะฮะคนนี้ชื่อว่า ที ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ บาร์บี้นะฮะ <laughs> ป่ะนะครับผมจะโค่นต้นไม้เองนะฮะ ไม่
One of our high-value
เราจะเล่นเราจะป่วนเขาให้เหมือนเขาเป็นบาร์บี้ของเรานะฮะ
and install a back door for us.
เนี่ย มีการแฮ็กอ่า เรื่อง อะไรสักอย่างตัวหนึ่งนะ แถวนี้ไม่มีกล้องนะครับพยายามใจเย็นไว้ แอบสงสัยแอบสงสัยเอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับตัวเองว่า <laughs> มันจะหามากเลยนะเวลาผมยืนอยู่นี้แล้วผมแฮ็กมันเนี่ย <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราไปแอบอยู่ที่ปั๊มตรงนั้นแล้วกันนะที่มันกำลังเดินไปนั่นแหละเฮ้ยเอาจริงดิไม่เอาอะ <laughs> ให้มันขับรถออกไปครับนะทันทีที่ขับรถออกไปเราก็มา เล่นมันกันนะฮะ <laughs> นี่แหละ สถานที่ที่ดีที่สุดคือสถานที่ที่เก่าเฮ้ยไปแอบร้านปืนไปแอบร้านปืน <laughs> เฮ้ยผมอยากแฮกอยู่ที่ร้านปืนอะ โอเค <laughs> ให้เป้าหมายกลับมาครับให้เป้าหมายกลับมาเดี๋ยวเราไปแอบร้านปืนกัน <laughs> อยากแอบร้านปืนเคยได้ยินไหมที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดฮะ <laughs> เฮ้ยถอยถอยถอยจะจะแอบ ถอยดิจะแอบด้านหลังเนี่ย โอ้ คนขายปืนไม่ถอย อุ้ยแฮกปลาได้ด้วย เกมนี้แม่งเท่แฮกปลาได้ด้วย อ่าโอเคเรามาดูปืนดีกว่าฮะปืนนี้เกมนี้มีปืนอะไรบ้าง <laughs> แต่เราจะไม่เห็นศัตรูนะฮะ <laughs> โอ้ โอ้โหปานี่แรปมันเลยนะ <laughs> อืม เหมือนศัตรูจะยังไม่มานะครับเนี่ย ถ้าฉลาดหน่อยผมจะไปแอบหลังประตูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันเห็นแล้วมันเหมือนมีคนมีถือปืนหรือเปล่าครับเหมือนคนถือปืนหรือเปล่า เพราะว่าตะกี้ทั้งทางทางทาง เอ็น พี ซี ด้านหน้านี้ทำหน้าหยีๆ <laughs> จะหามากเลยนะถ้าวิ่งเข้าทะลุร้านไปเนี่ย <laughs> ผมเคยแฮกคนเล่นนะนั่นนั่นนั่นเห็นคนวิ่งไหม <laughs> วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว อ่าคราฟอะไรได้บ้างระเบิด อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง <laughs> ถ้าเขาเปิดหูฟังเขาน่าจะได้ยินเสียงจากไอ้ปานะ เราใช้ปลาเล่นดนตรีให้ฟังนะฮะ งงเริ่มงงเอ๊ะอยู่ไหนวะ แหม อุ้ยมาแล้วมาแล้วใจเย็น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 ไว้ใจเย็นไว้ เชี่ยมึงอย่างโง่อย่างนี้มึงอย่าเออไอคนขายตั้งนานมึงไม่คิดจะออกจากร้าน มึงไม่คิดจะออกจากร้าน ไปไปมึงไปเลย เออ เฮ้ยแล้วตอนนี้ก็เนียนเป็นคนยืนขาย เออมันต้องอย่างนี้เลย เนียนเป็นคนขายปืนเว้ยเออ รับอะไรดีครับ เออมันจะฮามากเลยนะ เขาก็ยังไม่มาเนี่ยผลสุดท้าย คือมันลนนะฮะจริงๆถ้าในมุมมองคนโดนเล่นนะ อ่าเรียบร้อย โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน <laughs> ไว้เรามาเกรียนกันชาวบ้านกันต่อใหม่ศุกร์หน้านะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าจ้า อ่าเอ้ยมีอาชญากรรมอีกแล้วมา <laughs> แม่งแถมเรื่อยๆเลยนะฮะถือว่าแถมถือว่าแถม มัน <laughs> อยู่ใกล้ อ่ะเดี๋ยวเราไปตบอาทิตย์นิดนึงนะฮะ ซึ่งความจริงมันก็ไม่มันก็ไม่ได้มีอะไรให้ฮาหรอกอะไรเงี้ย เอาเท่เอาเท่ <laughs> โอ๊ย ไหนดูสีไหมใครมีวี่แววอาชญากรรม ตบดิ้นจริงๆ <laughs> ทำตัวอู้อู้เออเฟลเลย <laughs> ไม่เป็นไรทำตัวคิดจะทำชั่วนะมึงมา อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีอืม <laughs> เจอใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนกดไลค์บวกสมัครรับข้อมูลด้วยบ๊ายบายสวัสดีจ้า